ครับสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ผมมาส่งงัวด้วยครับนี่พี่มาส่งคอกงัวน้ำบ้านๆด้วยครับปิดปิดไว้น้ำแม่หมู่นั้นสิออกปิดไว้น้ำ เออ ครับนี่ กำลังให้หลานเอางัวออกมาถ่ายคลิปอยู่ครับตัวหนึ่งเดี๋ยวกลับบ้านน้ำ ครับเอาแม่ลูกมาส่งกันแล้วก็เดี๋ยวแม่เดี๋ยวกลับบ้าน ไปรอริมสาบรรยากาศ ฮะ ยางได้ปะมามาเสียคือสั่นแต่ว่าสั่นออกมา เนี่ยครับ เป็นแม่แยกลูกนะครับงัวลูกแรก มาจุงมาพี่ พี่พี่ มา พี่อ่ะพี่แปนแปนพี่กับริมสาพี่ครับ นี่ครับพี่น้องเด้องัวลูกแรกเด้อครับเด้อได้สดเบิ่งนะ เป็นงัวโพนอ่างลางทองสร้างอ่างเหลืองเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่งัวลูกแรกเด้อครับได้เครื่องดำเครื่องบดครับ คอขาดำเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังครับรับประกัน ขาบ่ทกบ่ถอนครับรับประกัน เสียนหนึ่งเลยพี่น้องให้พี่น้องสำบายใจภายนอกภายในครับ นี่ เบิ่งเลยครับงัวลูกแรกสดครับ ความสูงนี่ร้อยสี่สิบห้าบวกเลยนะครับ เอาสี่สิบห้าบวกลบครับนี่ อาจจะสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดก็ได้เอาตีต่ำไปก่อนสี่สิบห้าครับนั่นแหละ เออ มันอยากห้วนแน่ยังน้อยครับออกคอกไม่ห่วงมูครับ นี่นี่ มันห้นเตะ มือผูกไว้ก็ได้มือผูกได้ผูกไว้ก็ได้ อืม ผูกไว้ก็ได้เออนั่นแหละตายคลิปแล้วกันครับ เบิ่งเจ็บรายละเอียดเบิ่งหนังหนาสายใหญ่ดีนะพี่น้องเด้อ เบือเรื่องน้ำแต้มลางย้อนโอนต้นดีดีนะพี่น้อง นี่เอาไปเลี้ยงเด้อครับ กกหางยาว ลามเลยคอเขาห่อนลากดินพี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ ราคานี่ผมจะลงไปใต้คลิปเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ ปวดเบิ่งนะครับออกของไม่ห่วงมูอยู่ครับมีมีมีสิบกว่าตัวบ่เด้อครับอยู่ในของ ครับพระเจ้า นี่เบิ่งครับเบิ่งกระคักพี่น้องเด้อ เป็นตะเลี้ยงเด้อครับนี่มันงัวโพนงัวดูกหมูครับ นี่เลี้ยงง่ายจนง่ายย่อยว่าเป็นครับเนี่ย เอาไปไว้ไปเจ็บไข้ก็ซื้องัวหน่อยงัวสาวหน่อยเด้อครับนี่มันจะได้เร็วกว่ากันครับนี่เอาไปนี่ทับเลยครับ ขายลูกไปแล้วครับลูกผูเด้อครับลูกงามงามลูกหกเจ็ดเดือนเขาเจ้าไปเป็นพ่อพันธุ์เด้อครับ นี่ เบิ่งเลยครับเบิ่งคัก งาม เขาออกพ่อ นิ้วสองนิ้วเลยครับ ลูกแรกลูกสองต่อไปครับ เห็นไหม เบิ่งครับพี่น้อง ครับงามงามเลยครับ เต้านมดี นมหยบแล้วเด้อครับพอแยกลูกไปเดือนกว่าแล้วครับเนี่ยนมซีบ่มีติงหรอกเดี๋ยวบ้างนะครับ เบิ่ง เตี้ยบ่แน่อาจสิทับแล้วเตี้ย เออพอมีพอพันคุ้มฝูงก็ได้ครับพี่น้อง นี่ ของเจ้าบอก มีสิทธิ์รุ่นเด้อครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอาอาจสิติดท้องก็ได้เด้ครับ พอผมเคยไปหลายตัวขายไปหลายตัวแล้วไปออกลูกน้ำเนี่ยพอลังเทียเฮากับบ่ฮู้เฮากับบ่ได้ตรวจท้อง ให้พี่น้องไปรุ่นเอาครับคันมันบ่ท้องหรือมันขึ้นไม่เฮาก็ทับเอาไม่อีกก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับ เนี่ย หน้างามงามครับเบิ่งหน้าล้อรอครับหน้ารอครับเลยครับ นี่ล่ะบามันของแท้ครับ ขอบหูดำเต็มใบครับ หน้าดำสีม่วงบักตาลครับ นั่นแหละเบิ้งครับ นี่เดี๋ยวให้มันได้จักหานาทีกันผมก็ได้สี่นาทีอีกนาทีหนึ่งครับ นั่นละอีกจักหน้อยหนึ่งครับนั่นละได้มีว่าตัวเดียว นั่นละ นี่อยากอยากพ้นแน่พอออกขอกไม่ห่วงโม ครับ
โอ้ย
<laughs> เออว่าเปลี่ยนหรอกมันอยากพ้นนะครับพี่น้องเบิ้งเอาครับพิจารณาครับผมสิปล่อยคลิปให้เบิ้งเลยถ้าเศร้านี่ละครับ นั่นละผมว่ามันเป็นตะเลียงแม่เนี่ยมันโพนอ่างลางดีมันบ่แม่นงัวหน่อยเด้ครับแล้วก็สิใหญ่ไปหนาเด้อครับตกลูกสองลูกสามนี่ผมว่าร้อยห้าสิบเลยงัวตัวนี้ ใหญ่หนาลึกครับดูกหมูครับท้องสร้างอ่างลึกโพนอ่างลาง เล็บยางงามเลยครับนี่เล็บนี่บ่ได้แต่งเลยเด้ครับงามๆเลยเด้นี่ครับ งามๆเลยแบบนี้เลยครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มด้วยครับ
ออกไปออกไปต้องใส่เสื้อแดงอ่ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ที่รับชมครับ
มันชน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้ำนะครับที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ